ตัวเซตละลายอุดตันมันจะช่วย ขับ ที่มันหัวปิดอยู่ให้เป็นหัวเปิดนะคะ
อืม
แล้วก็เวลามาเคลียร์เนี่ยก็คือจะเคลียร์ง่ายมาก
อืม
แต่รอบนี้น่าจะเคลียร์ไปประมาณสัก ร้อยกว่าเม็ด
อื
เนาะ
ม
อันนี้ก็คือหัวยังปิดอยู่แต่ว่าเราก็ ช่วยเอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีชั้นที่ฝังอยู่เนาะชั้นลึกกว่านี้
อืม อืม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะได้
มันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหมอืม
มันจะขึ้นมาอีก เพราะว่า ผิวหนังเราประมาณสี่ชั้นนะคะอันนี้แค่ภายนอกเนาะร้อยกว่าเม็ดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีชั้นที่เป็น
อืม อืม อืม
น้ำมันชั้นเลือดนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นหนอง
อืม
ซึ่ง
อืม
มันจะฝังตัวอยู่ทุกชั้นเลย อันนี้จะแค่ชั้นนอกที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็จะน้อยกว่านี้ รอบนี้ร้อยกว่าเม็ด
อืม
รอบหน้าก็น่าจะ สักครึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
คงไม่ถึงร้อยเม็ดนะคะ
อืม
เป็นไง CHARISNY น่ารักไหมคะกดฟรี
อื ม
เจ็บไหมคะ
อืม เป็นบางเม็ด <laughs> อืม
เป็นบางเม็ดเนาะ บางเม็ดที่ฝังเนาะ แต่ว่าโดยรวมจากที่เคยกดมา
อืม โอเคค่ะ
เนาะ
อืม
ก็คือ เบากว่าทั่วไปนะคะ เดี๋ยวหลังจากกดแล้วจะให้ดูเลยว่า
อืม
จะไม่เหลือรอยแดงรอยช้ำ เพราะว่าจะลงตัวยาให้เลยทันที
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ารอบหน้านะคะจะ
อืม
กี่เม็ดเนาะ คงไม่ถึงร้อยเม็ด อาจจะแค่แบบครึ่งหนึ่งเนาะ
<chuckles> อืม
ค่ะ
อืม อยากให้น้อยลงแหละ <laughs>
อืม เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราทำสองส่วนเนาะการดีท็อกซ์แล้วก็เคลียร์
อืม
ใช้ตัวยาควบคู่กันนะคะยังไงก็
อืม อืม
หายเร็วแน่นอน
อืม อืม
เคลียร์สิวอุดตันด้วย แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยหายไวแน่ๆนะคะ
อืม อืม อืม